สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับส่งงานกับ Ford Ranger T6 นะครับสตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ ตัวนี้วงแหวน 7D ทำงานเลยนะครับ ลูกค้านะครับ ต่อวงแหวนนะครับ เป็น Daytime นะครับ ติดกลางวันด้วยนะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวครับ ส่วน Daylight นะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นให้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ step แบบ Turn Running นะครับ นี่นะครับ ปิดเลี้ยวครับ ปิดเลี้ยวก็จะเหลือแต่เป็นวงแหวนที่เป็น Daylight Daytime นะครับ ไฟต่ำครับ อันนี้ของเดิมนะครับ ลูกค้าก็จะใส่เป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับ วันนี้เข้ามาปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Phoenix Pro-Lite นะครับกำลังไฟนะครับบาลาดอยู่ที่ 50 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น LED นะครับ นี่นะครับ วงแหวนใส่เป็นวงแหวน 7D คริสตัลนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เส้นคาร์คมๆแสงเข้มๆนะครับ ยกไฟสูงที่สว่างหลังซอยนะครับดูแสงผ่านฟิล์มครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ